มตัวมีปูนมาอยู่อย่างเฮ
อะยัง
มุมปัจจัยอ่ะ
ก็อยู่ใกล้ให้มันเกยกันกะ
นี่มัน
ตาสามต่อถ้าสู่จะเอาเมียฮือตัดใจเสียจะเอาบ้านเหนือบ้านใต้สู่จะมักอย่างน้อยก็ว่าเอาอย่างใหญ่ก็แอเลือกก็แอไซฮือไอตาก็แอพอ
อะอย่าเอาอย่างเว
ในน้ำมีอย่างขาวก็มีถึงอย่างดำนะไอตาสามกำจะเอาอย่างใดกันนอ
อย่างอี้มันบางกลัวมันมีปัญหาอย่างบายจันตาให้ได้อย่างหนากาจ้า
โอ้กึดใหญ่แต่
โอ้ เมกาข้าพริกนะ
กันได้คนนี้ก็ไปเป็นแม่บ้านอย่างหนากาจ้างถึงม่วนอกม่วนใจ
เจ้าอย่างบางกะเสีย
จะนอนตัวกันคืนหุ่ง ม่วนตึงยิงและใจ นายกะเจ้าแม่นายกันได้เจอพ่อใจจะลืมบ้านเล็กที่ <laughs> เลย
เป็นแต่ว่าชอบอย่างอันลูก
มาซอต้นองุ่นกันอย่างมาม่วนแม่งานนะจะไปว่าตาจันอู้จู้จู้จี้จี้
มันปรึกษากันมันปรึกษากัน
กันได้นอนจะเอาลืมบ้านเล็กที่ <laughs> แล้วสู่จะไปว่าบอบอ
ว่าบาบอกว่าบาบอกยอกชักกรรม
แต่นะอย่างไอ้จันตานี่มันชอบอย่างนะอันนี้มีปัญหามันบางไปน้อย
อันนี้แล้วกาเขาห้องตาจืนตาจืนใครจนจดจนหิมปืนอย่าเขาปึงปีเก่า
โอ้โห ยอมแน่ใดอ่ะเขายังห้องจา
โอ้โห
จืนนั่นน่ะ
หยาบคายหยาบคาย
ตาตื่น
น้องก็บัดเฮ ไอ้ก็บัดเท่าเปลี่ยนกัน
หูจักกูน้อยไป
จ่าตื่น
ขยาวมันถ้าจะเข้ากันบอจะเอาอย่างแหนสุวากาจ้าง อันนี้อย่างบางคือพ่องพันจ้างซอ เฮ้ยถ้านอเขาได้ใหญ่หมอกเต่าลำคออาลอลอมันมวน
อันนี้เธอจะรู้สึก อันนี้เธอจะรู้สึก มันหูจักน้อยไป
กาเสืออย่างบางกาจ้างอย่างนาตีแม่ฮือแม่ปอเต้าแน่ปีไอ กินตั้งหัวหนัวตั้งตายสู่จะเอาว่าคนใดละมันกระตึงใดอยู่
เข้าใจเข้าใจ
สู้สู้สู้
เฮ้ยเดี๋ยวจะบอก
แต่
สู้
กาเสืออย่างบางอีนี้กาจ้างอย่างนาเตอะเมอะบางคาใหญ่เต้าปลาทูเข่ง
บ่หูจักกาขอห้องไอตาเสือเหลาเก้ามันมีเจียงดาวปลายมันมีเมืองป้า
เอ
นึกว่าไปมันมีต้นมูล
อ๋อ
ที่ไหนแล้วเนี่ย เจือของไอ้เขาว่ามันเจือเข้าเจ้าใหญ่ไอ้ใหญ่แง่วเขาว่ามันใหญ่หม้อแขน
อ๋อเหรอ
ขนาดตะวาควายจ้างปีออกคอกเอามายืมมากอกไอ้ไปมัดคอแต่
นี่ยัง
เนนกะเจ้าแม่เนนแต่วันนี้ยังแควนเหลือ2 กิโลเกิน
โอ้
เนี่ย
เอ๊
โอ้ยกะ
อันนี้ลามกเงา
ไอ้มีก้อย น้องมีปีกันว่าเป็นหมีไอ้จะไปไต่กินเพิ่งเป็นหอกเป็นเห็นจำเป็นต้องหูเกิ้งกันยื้อบ่เติงไอ้จะเติงเยื่องเข้าใส่
เงาหมด
เงาเงา
ย่อเข้าไปย่อเข้าไป
คาลี
ย่อเข้าไป
อันนี้แชมป์ประจำปี เมียไอ้หนีก็เพราะจำปีไอ้ใหญ่
ห้างก็บะสูงเอวก็มาอู้ใหญ่เต้าหัวแม่มือเคลียของกูเต้านั
โอ้โห้เห็นไหม
น
อย่ายอกเพิ่งจับประจำเดือนมาสัก 3 เดือนก็มา
อย่างไอ้จันตาอันนี้บักเกิงขี้ข้างกะตัวน้องจานข้ากะตึงบ่โซน
เอาจอกมาครับ
อย่างทวัดอันนี้มันสูงแต่ รูปร่างมันก็จัดเลิงนายเจ้าท่านเดิงแต่แห้งบ่ตึงเพราะแห้งมันเฝ้า
โอ้มัน
ก็ร้องเถอะ
พ่อเลี้ยง เขาดูถูกเขาขนาดนั้น
เอาว่าเขาแก่บะมีแหงอีว่าป้อเลี้ยง
เขาดูถูก ครับเลี้ยง
พอเด้อ
ห้องพันเจ้าเป็นสาวจีปีนี้สุดปีจะมาได้ผัวเท่า
เอาว่าเขาเท่า
สู่เขานี่เหมือนกับเฮงเขย่า
เอา ดูถูกเง่า
มดเฝ้าอันนี้เจ้าบ่เอาเตื้อ
ป้อเลี้ยงมันว่าป้อเลี้ยงเท่าอ่ะ
บอกมอกมันกำ
นายแนง แข็งแต่มันตึงตีแข็ง
อะไรอย่าง
แต่สู่บ่มีแหงสู่ตึงไปบ่ลอด
เท่าแก่แล้วถึงแหงพ่อเลี้ยงบ่มีจะนอนเอาหัวโกกหีอย่างเขาตีปาดกองมองมองมองชิงมองมองชิงมองมองชิงมองโอ้
เสียชื่อเสียงหมดเว้ย
ถ้าได้อย่างพองพันอีน้องรับรองหากตึงบักกลัว สายบัว
ชาละวะ
ชาละวะ
สายบัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวขันหมากก็จะมา
เนื้อ อาละวะ
คืนนี้ละไม่ห้าก็หกพ่องอพันปีนะโคกละหาใจโยกสากมา
โอ้ย ใช่ครับ
สายบัวสายบัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวรอท่าละจะยกเอาอาณาขึ้นไปตามหลังมาหาไปประกวดคุยหาได้ทีหนึ่ง
คอยแด่
นี่นะ
เมืองไทย
คอยแด่
จะเอากลับมาฝากอีในพองอพันจะสนใจคุยหาได้ทีหนึ่ง
ไอ้วัดแด่ ก้อนขึ้นในแหงมึงบ่มีจะเคหือนับมวยหีว่ามันมีกี่ลอยอ่ะ
เงา
มา
เงา
นับ
เงา
มานับ
กระเดียวกระเดียวเดี๋ยวบอกว่า
นับตึงเส้นใหญ่
มันจะนับ
นับตึงเส้นน้อย
สี่เขานับบ่อยหีพอแล้ว
ตัวพี่น้อยบลังจะย่านจะกลัวสายบัว
ชาละวะ
สายบัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวละคันหมากจะมา
ชาละวะ
คืนนี้ไม่สี่ก็ห้า คืนหน้าไม่ห้าก็หกน้องจะเป็นหก
อาจะโยกสากมา
ไอ้จะ
แต่
เอ๊ เนาะ
พรุ่งนี้ข้าเจ้าจะเอาผัว
เอาเลยแมลงเนี้ย
สายบัวจะแต่งตัวรอท่า จะยกเอาอาขึ้นมาตั้งหลังม้า จะปันไอ้จ้าตี้ของเล่นคนใหญ่
เป๋นแม่ญิงจะไปปากแข็ง
นายเนินก็แต่งมาว่า จะเอาเมื่อคืน อันนี้เปิ้นฮ้องตาจืน จ้างจะแม่นก่อ
ขอร้องอีนาย น้องบ่ต้องปากแข็ง เฮามาเปลี่ยนกั๋นแต่ง ใผจะเข้าใผแต่ ต่อ 5-4 ต่อ 5-4 นะ
5-4 อ่ะ ใผจะเข้า ใผจะบ่เข้า
ไอ้จะหักขากบ และไอ้จะตบขาเป้ ไอ้จะเอขาแม่ ถีบหัวยันตี๋น สองมือก็จะงมเอาอย่างผู้โจมขับรถ เอาเสียงดังบ้าบด บ่กั๋วใผได้ยิน เนอะ กะเจ้าแม่เนอะ จะป่อยควายผู้เบอะ ขวิดจ๋มปวกเก่า
เอ้ย มาลุงลัง เอ้ย เนี่ยตาย
ป้อจายมีก้อย แม่ญิงมีปี๋ อยู่กั๋นสักปี๋ ห่อห้องไผมันจะเศร้าอะ สู่คนตั้งหิม ป้อจายคนตั้งเก๊า ถ้าหองไอ้เศร้า ไอ้ตึงบ่เอาสักบาท
สักบาท สักบาท
สักเด้ง สู่มันหนังอ่อน ป้อจายมันหนังแข็ง ถ้ามาเปลี่ยนกั๋นแต่ง ใผจะเข้าใผแน่
ใผหนังอ่อน ใผมันหนังแข็ง จะไปเอา มันแฮงกวบ แดงอย่างปากไอ้กาบจอ
เอ้ย อย่ามั่ว เอ้ย อย่ามั่ว
อย่างปากกาบจอนว่ะเนาะ
มาเอาคนปี้คนน้อง กู้ท้องบ่ต้องเป๋งใจ๋เขิน อะไรตึงใค่จัวเก่าบัก
อะไรวะ
ลองตี้ตัดเก๊ากิ่วปายเบิร์น
อะไรวะ
โอ้โห มันใหญ่เหลือเกิน เก๊ากิ่วปายเบิร์น บ่เอาเงินสักบาท
อยากเจอเก๊ากิ่วปายเบิร์น เดี๋ยวไปหาเพะ จะปาไปหาป้อคิด
เยียะหยังสู่บ่าไอ้ลุ่มหาม บ่าเดี่ยวคนฟัง ป้อนป้อนหนีเงียบเงียบ เก๊ากิ่วปายเปิ้นบ่เอาเงินนะสักบาท แต่งมาประกาศว่าอวดแงวอวดใหญ่ ใบบัว ใค่จิเป๋นแหนม ใค่จ๋ำเป๋นตั๋วคิงจะใหญ่เต้าหัว ฉันก็ไม่กลัวหรอก
จะเอาอย่างใหญ่ จะเอาอย่างแงว จะจวนจี่สาวมาเอาแถวต้นงู
เอ้ย
ตาย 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 มาแม่ว่าห้ามกำแขน แกอย่าขำ
ถ้าอย่างของไอ้คิด อันนี้มันสั้นปุ้ม
ที่ไหน
แซ่บอะ
ของพวกอันนั้นมันจึงบ่ค่อยแข็ง
ไอ้คิด ไอ้คิดมีไหน
ถ้าจะเอาอย่างหน้าเวที
บ่ได้ บ่ได้ นี่บ่ได้
ตี้ใส่โอแดงหนอ แม่น้อยใหญ่สั้นขยันซอยสูจะเอาก่อ
โห
อู้เรื่องอย่างบ่าเดี่ยวนี้แม่มาเต้นสักคน
โอ้โห ไอ้ รุงรังละ ยัง ยัง ยัง
แต่ตังแม่ดีว่าสัวอ้วไอ้ยัง เอาใจ๋ก็ตึงแม่ตึงป้อ มาวันนี้ตึงบ่หื้อเสียยี่ห้อ ตึงซอตึงเพลง เอาใจ๋กู้ยัง
ชาวบางโพนั้นโก้
โอ้ เล่นกั๋นม่วนบ่ได้นะแม่นุ้ย
มีตึงเพลง มีตึงเสียงซอ หม้อกะปึงกะปอ เปิ้นจะขอตังค์แผวแม่วาด
อู้เล่นบ่ดอก หยอกเล่นบ่ได้ ข้าก็เป๋นดีอาย
โอ้ แต่
เช่นลา
โอ้ย ขอสุมาเนาะ
แน่กะ แม่น
สุมา สุมา สุมา
อายเปิ้นกะสู่
สุมา เขาเนี่ย ป้อเลี้ยง สุมาแม่วาด แม่ดี แม่วันดี ป้อ
เฮาเป๋นจ้างซอมานั่งบนฮ้าน
แม่น แม่น
อายหื้อเปิ้นล้ำตึงแม่ฮ้างสาวจี
สุมา สุมา
จะขอสุมาสุมอบ เตื้อเฮามาอู้กั๋นตังบนเวที นาเจ้าท่านนี้ เตื้อกำบ่ดีมันลั่นเป๋นกำหยาบ
แม่น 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 ถูก ถูก ถูก
หลังวิหารแหนม
เอา ไอ้ลืมไป ไอ้ลืมไป ลืมตั๋ว
ก็เฮามาซอละงานวัดงานวา จะขอสุมากับคนแก่คนเฒ่า ตี้มาอู้เล่นบ่ได้นั้นเล่า หื้อคนเฒ่าบ้านเฮาได้หายง่อม
สุมอกสุมาเปิ้นเหีย
แถมกำก้อยขอสุมา ปี้น้องคนฟัง ตี้อยู่ลุ่มผามทุกคนทุกท่าน
จะขอสุมาทุกท่านตี้มาปอย ตี้มานั่งกอย ตี้หีมอยล่อล่อ
ยัง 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 บ่าเดี่ยวนี้ไอ้วัด
ไอ้ยังอะ
ลวกมาเจ๊า เหง้ามาแลง
เหง้า เหง้าสุดหัวสุดตี๋น
อ๋อ แล้วมึงมาตี๋หาเขาอีหยังอะ บ่เข้าใจ๋อะ
ขอมาถูกหัวฮะก่อนเต๊อะ
เออ
ก็มึงสุมานี่ยังบ่สุมาดีๆ มึงจะไปลามนี่หยังหีมอยบ่มอยเนี่ย ฮะ
ก็ใจ๋หาสุมา หาก็สุมาแล้วเหรอ
ก็แล้วมึงสุมาแล้วมึงไปลามหาอี่แม่ยังหยัง
เอา ก็ตี้หาอู้มาตอนใดมันบ่ถูกอะ อ้าว ใผบ่มวยยกมือขึ้น
เอ๊ะ เอาแหมแล้ว
โอ้ยแม่
น่ะ
มอยบ่มอยมันก็เรื่องของเปิ้น ตังบนก็มอย ตังลุ่มก็มอยมอยเหมือนกั๋นหมดอะ
น่ะ อันนั้นไง หาก็อู้จริงกู้ยังอะ
ก็ถ้าบ่มีมอยฟ้าก็ผ่าต๋ายเมินละกะ
เป๋นอย่างใด
อย่าดูถูกจ้างซอว่าบ่มีมอย มันต้องมีนิดหน่อย เรื่องมอยมันธรรมดา
อะละวะ อะละวะ
อันมอยยาวๆ เอาไว้แป๋งฮาวตากผ้า
เฮ้อ เฮ้อ
ยาวหมอก 2-3 วา เครื่องเสียงนั่นกะมันเอามาแป๋งใส่ไมค์ ไมค์ปี่เนี่ย แม่นหมดอะ สายไฟเนี่ยมึงต่อชาร์จแบตชาร์จเบิดเนี่ยแม่นหมดอะ
เฮ้ย สีสับ
ป้าอู้ดีๆ อู้ม่วนๆ ป้อเลี้ยงลง
เอาแหมใหม่ เอาแหมใหม่
เอา
ผ่อกะ งานวัดงานวาจะไปว่า อ๋อ เฮาปอจะอันนี้ละ อี่แม่เปิ้นบ่ออกมาเต้น ตะเกียสูโซ่กำหยาบกำคายเปิ้นมาเต้นสักคนน่ะ
ฮะ อยากกินข้าวอะ ฮะ อยากกินข้าวอะ
อยากกินขนมปังเนี่ย
ขนมปังอะ
มาสู่มาก่อนนะจันตา
ใครอยากกินข้าว
เอาดีๆ งานวัดงานวา
เอาละไป
เข้าไปในพระสงฆ์องค์เจ้า
บะกุ้มวิทย์
อยู่ในวัดในวา
เอองานวัดให้มันเปิงให้มันเปิง
เจ้า
ซอ
ไปเงี้ยอัน
ซอในวัดในวา
เออ
สอนในวัดในวา
ไปซอในวัดในวาจ้างปีเอาใหม่
ปีเอาใหม่เอาใหม่
อาเป่าจ้างปีเอิบ
นักดนตรีเป่า
นักดนตรีเป่า
เออ
ซอไปทางใดก็
ตังวัดตังวา
ไปในวัด
ตั้งอกตั้งใจใหม่เนาะ
เอาให้ใหม่ว่าใหม่
โอเค ฮะ จะบ่ลามไปหัวมดหัวหมอย
ห้ามว่าเอาคนเฒ่า
บ่เข้าใต้สิ้นใต้เสื้อ
เออ ไปในวัด
แต่ซออยู่กันในข่วงวัดเนี่ยเนาะ
เออ มันถูกต้อง
แต่ก่อนเป๋นขะโยมมาได้ 4-5 ปี๋ ไปพกผ่อแม่ชีเข้าป่วยหีอาบน้ำ
จัดหมา
แง่วเลยตะกี้ก่อน
ปันต๋าย
แล้วมึงเดือดร้อนอย่างอีพัชรี
ลวกไปตังหน้ายากอะ
ก็เปิ้นซอเรื่องวัดเรื่องวาก็ห้ามกาเขตวัดเขตนาพัฒนาแล้วหมดแห่วันกำหนดสมโภชฉลองอีกอะ
ก็มึงบ่ได้บอกยันมึงว่าซออย่างก็ได้ ซอตี้อยู่ในวัดในวา
ก็มันบ่ได้หมายความว่าพวกมึงไปมาเล่าว่ามึงอยู่ในวัดมึงไปเยียะหยังพ่อง
มันใค่อยากกิ๋นข้าว มาไปกิ๋นข้าวอย่างนั้น อย่าซอว่าไปกิ๋นข้าวนะ
ขอบพระคุณเจ้า ป้อเลี้ยงหยัง
แม่หลวงสืบก็บ่เอาต้มไก่มาส่งกำเดียว
อ๋อ จะไปกิ๋น
ของอันนี้มันเป๋นโรงทานไผตี้ไหนใจ๋ดี
เนาะ ขอสองอันได้ก่อเผื่ออีแม่
โอ้ อีนี่ก็เอานักเหรอมะ
อย่าไปหื้อป้อตี้บ้านกะ
มันมาปอ
ปอยวัดมึงซอไปมึงก็ง่าวไป กิ๋นข้าวเสียข้าว กิ๋นหีเสียหี
ไป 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 ไปเลย ถ้าอยากกิ๋นเหล้ากิ๋นข้าวก็ไป
อ๋อ ไอ้ตา อ่ะ ไอ้ตา
ไปดิ อย่าซอ
ไอ้ตาลวกเหรอ ไอ้ตาซอ
ไอ้ตา ซอหื้อเป๋นตั๋วอย่าง หื้อมันผ่อ ผ่อนะวัด ผ่อ ผ่อ
งานวัดต้นมูลกิ๋นย่อยตานหลวงเนาะ งานปอยหลวงปอยลาม ซอหื้อมันดีๆ หน่อยกะเนาะ
เป๋นผู้หลักผู้ใหญ่พ่อง วัดผ่อ
มาซองานวัด มาซองานวา ตุ๊เจ้าบ้านหา ขลำแก่นเพ
ไอ้พวกผู้ชายนี่มันตึงบ่ลวก เง่า ไป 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 อยู่ตางหลัง เอ๊ะ อย่ามาปักบ่ดีเนี่ย กะเดียวอย่าได้ออกจากต้นงุ้นบ่ได้ละ
ขอให้เยี่ยวใส่สลีก่อนเด้อ
เหง้าต๋าย
เฮานึกว่า โอ้ มาสอนเรื่องงานมา ตุ๊เจ้าบ้านหาพัฒนาเร่ง
เออ มันยังบ่ไปตางอื่นนะ มึงอย่าลงไปหาต๋าย อย่าขลำสองแก่น ขยำในเพ
สร้อยลงหำกะบ่ะ
สักขลำมันโอด
อะหยัง
ตบหลังครับ
อะหยัง มึงเป๋นหยัง
แกนขนม
กูว่าสมัยหน้ามึงไปลงสมัครเนอะ เลือกตั้ง สส.
ตบหลัง
ถ้าเป๋นรัฐบาลนี่กูบ่เลือกเหง้า
มึงก็ยังมาแหกเลือดน้ำให้วัด เอาน้ำรองกะ
ไอ้แกขนมปัง
เฮ้ยเหงาไปเหงาเหงา
อย่ามาแจกขนมปังยามนี้
มามีไผ่
เปาะเปาะ
ไผ่มาเปิ้งไผ่สักคนน่ะ
ไปว่าอันไปว่าอันเขา
ห้ามซอเกี่ยวกับวัด
ได้นั่นน่ะแขกผู้มีเกียรติไป
บาปโคหัว
เราบอกเลิกไหมฮะ
เออมึงกล้าหูเนี่ย
ปุ้นมึงพอ
เออ
อะยัง
การเกษตรเป็นต้งเป็นนาเป็นข้าว
เออ
เข้า
แกตามึงนะบ่พ่ออ่ะ
ลงต้นงูนเนี่ย เปิ้นลงปลูกข้าว ปีหนึ่งน้ำดีเปิ้นปลูกเป็นสองเตื้อสามเตื้อ
พ่อเลี้ยงไม่เลี้ยงร้อน
เออ โซไปทำปุ้น โซในวัดในวาบาปโคหัวกะ
ๆมาเป่งมาเสียง
มันแต่พอดีมันเป็นอย่างเป็นเพลงหน่อย
เสียงแข็งใส่เฮาแม่มานั่งเหงาก่อนเฮาอ่ะ
ยัง อันนี้ของไผ่เนี่ยคนอย่างหนู
เออ
เข้ามันเขียวเต็มต้งเนี่ย
เนี่ย
ประเด็นนี้ลวกแล้วเนาะ
เออให้โซกับเข้าเนี่ยมา
โอเค ถ้ามึงลวกแล้วยังแควนนะกี่ขนมแล้วลวกละ
ทำไม
เอาใหม่
เอาดีๆเนอะ เซ้ย
บะหมี่
สวัสดีดี
ไปเกี่ยวเฟืองมาเอาตอกมัดกลางกกหัวกกหางเอาเฟืองไปแช่น้ำ
ซอเรื่องเข้านี่อย่ามาซอเรื่องเฟือง
อันนี้มึงไงอย่าง ซอเรื่องเกษตรแล้วไปทางเฟือง อย่างใหญ่
หลังจากนั้นก็เอาเฟืองขึ้นน้ำเอายัดใส่ถุงเอาเชื้อเห็ดเข้าหวานเข้าพลอย
นี่ยัง อ๋อ
จากนั้นเอาไปไว้โฮงเพาะชำเอาน้ำเข้าหดคือมันจุ่มพอก้อย
แล้ว อันนี้พ่อเห็ด
หนอแม่นาบะกองเห็ดฟางงอกออกมาหัวปกงกอย่างควยล่อ
เปาะเปาะยักยักยักสาวบางโพพ่อเลี้ยงเสื้อเขียวนี่มาได้ละ
ปะ ปะ ปะกูว่ายังไง
เราตู้ออกเมื่อ
ไป ปะปะ
เชอะ
ขนาดฮาชอไปทางการเกษตรบ่แล้วนะ
แม่งซอปะจะ แน่อย่าบัลวกจะคนพวกเนี้ย
การเกษตร การเกษตรป้อมึงอะ
กระส่งสูงอาชีพอะปลูกเห็ดอะ
เฮ็ดออกมาพออย่างคุยโลกอะ
เอา
มึงมามีที่เตะล่ะ
มึงบ่หานเปิ้นพ่อเห็ดฟางไอ้พองพัน
ก็หัน
เวลาเห็ดมันงอกออกมามันจะปกคกเนี่ยพอยังปกคกอย่างหัวคุยหลอกละอ่อนอ่ะ
เอ๊ะก็มึงเอาไปเตะอย่างอื่นก็ได้เหรอบอกกองออกมาพออย่างหัวเขาอีกอะ
เออบ่เหมือนบ่เหมือนเนาะ
เหมือน
อย่างที่เห็ดมันออกมามันจึงปกงกอย่างคุยนี่เหรอ
เอ๊ะ ปะกูบักกินละเฮ้ยเฟืองเห็ดฟางเนี่ย
ไม่อย่าเอาใส่ไก่ต้มมาเนี่ย
พ่ออย่าเอาใส่ต้มไก่มาเนี่ยแมลงเนี่ย
อาหารบ่พ่อเห็ดก็ได้
มันต้องเพาะเห็ดนะ
หน้านี้นี่หอมนัก หอมขาวหอมแดงหอมจีนหอมหัวใหญ่นี่นัก
เออ เอาตั้งหอม
หาซอไปตั้งหอมให้ซอไปตั้งหอม พูด หอมหัวใหญ่เมืองฝางอ่ะมึงเคยหันก่อน
ไปเอาเจือปูนมา
เออแม่วางแม่วีนบ้านกาดอะหอมหัวใหญ่ <laughs> ฮะบอกพ่อเห็ดละ
โอเค
เจื้อหอมเมืองฝางเขาว่าหอมมันดี หอมหัวใหญ่มันตึงใหญ่อย่างนี้
ปีนี้เปิ้นได้กำไรหลาย
อ้ายเลยขอเจื้อหอมแล้วเอาไปปลูกบ้านปี้
เออ
เอาไปปลูกกับลำปางเมืองเถิน
เป๋นไง
หอมหัวใหญ่จากอำเภอฝาง เอามาปลูกลำปางบ้านไอ้บ่มานบ่เมินหนอ แม่นาบ่กองหลกหอมออกมา เอ๊ะ เหลือกีบเต้าแก่แต่
แน่เงา
ต๋าย แน่ ต๋ายแน่ ต๋ายจริง
เงาต๋าย
ใจบอกเนี่ย
อ๋อ
แดดฮ้อนเนี่ย
แล้วมึงอะหยังล้ำเหลือกับฮานี่พอวัน ฮาชอบไปตางใดก็ได้
ก็มึงเหง้า เมื่อไปเตะหาต๋ายอย่างเต้าแก่แตด
ก็ดินบ้านฮามันบ่จุ่มมาเย็นเหมือนต้นงูนอะ
มึงยังบอกว่าปลูกออก มึงยังบอกว่าปลูกออกมากีบมันก็ซ้ำแลบอีกอะ
ซ้ำแลบวะ ไม่เปิงอย่างเนาะ
บ่ได้ บ่เปิง
ไม่เปิงเนาะ เอ๊ะ เนาะ แม่นะ พอเอาไปปลูกบ้านฮา หลกหอมมา เอ๊ะ กีบเต้าเหมือนกันแต่
แม่นะ มันเหมือนเด้เนี่ย
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ดินมันบ่ดีเหมือนต้นงูนอะ
ปอ ปอ ยัง ยัง
แล้วเนี่ยไหนแล้วเนี่ยไหน
ไป
เปิ้นจะคืนสัญญา
สาวบางโพ
เออ
ฮะ สาวไผบางสาว โอ้
นี่ บาง อันเนี้ย ป้อเลี้ยง ป้อเลี้ยง
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนก่ะ ซอห้ามก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ ซอห้ามก่อน
จะห้ามอยู่
ห้ามอยู่นี่เปิ้นมาใหม่ นั่งเตียงมันน่ะ
อ๋อ ยินดีต้อนรับนะครับเนอะ ผู้หลักผู้ใหญ่
ต๋า
มึงฮู้จักเปิ้นกะ
เออ ฮาฮู้จักหมดนะ
ใครอะ
โอ้ สวัสดีน้องกุ้ง
โอ้ สวัสดีน้องบุ๋ม
ผู้หลักผู้ใหญ่เปิ้นเดินตางมา หื้อโอกาสอ้ายตา มานั่งชมพัชรีอีน้อย
นั่งดี
ๆ แล้วมันหายใจบ่
หื้อซอห้ามตึงป้อเมาะแม่หมอน คณะศรัทธาหลวงหลาย ก็ตึงบ่ว่าผู้นำผู้หลักศักดิ์ใหญ่ ตึงญิงและจาย ต๋าหวานเล็ก เปิ้นยังบ่ไปไหน หื้อเกียรติมานั่งฟังจ้างซอตึงหมู่
ขอบคุณสำหรับกำลังใจเจ้า
หื้อถามเอาเต๊อะจะได้ฮู้ใผเป๋นใผ ตี้มานั่งย้ายเป๋นจุมเป๋นหมู่ มาบอกหื้อกั๋นฮู้แม่ ใผพ่องก่อหั้นน่ะ ฮะ ใผเป๋นใผกั๋นพ่อง แม่มาบอกสักกำเนาะ นอนในจะได้ฮู้จักว่าใผเป๋นใผ จะได้ตักได้ตาย เฮาจะได้ฮู้จักต้านเนาะแม่เนาะ
ยินดีต้อนรับเหมือนกั๋น มาฮ่วมในงานตี้วัดต้นงู
ป้อเลี้ยง ขอจื้อกำเต๊อะ จะได้เอ่ย จะได้ไปถามนำ จะได้ห้ำหื้อน่ะ
ก่ำลังมานั่งซ้ำอยู่ตังลุ่ม วัดต้นงูนบ่ฮู้ว่าเป๋นใผ
มาบอกแหละส่งตัวแทนมาบอกละ
ซ้ำเปิ้นได้มาแอ่ว หื้อกำลังใจ๋อี่นาย เฮ้ย เจ้าท่านนั้นเปิ้นเป๋นผู้นำ ป้อหลวงแม่นก่อ ใครแม่ นายก ท่านนายกสวัสดีเจ้า นายกอะหยังหา สวัสดีเจ้าท่านก็นายก ตะวันปอจะตกขอยกมือไหว้ กิ๋นตังหัว
เออ อีกอะ
ตังใต้
โอ้ นาทีน้อยกะบ่เลี้ยงอะ
นายกชำนาญเลียบโลก นายเนืองเป๋นนายกตำบลหัวเมือง จ้างซอปื๊นเมืองขอยกมือกราบ
สวัสดีนายก นี่ก็เมืองปานตี้มาร่วมในงาน ในงานครั้งนี้
นายกชำนาญนะเจ้า เลียบโลก
เฮาฟังซอกั๋นตังเมื่อตะกี้ งานวันนี้ละเฮากะตึงได้หัน สวัสดีครับท่านนายก อันนี้จื้อท่านชำนาญ นานกะเจ้าแม่กำนามสกุล จัดงามเปิ้นว่าเลียบโลก
ครับ วันนี้ท่านนายกนะครับ ให้เกียรติมาร่วมบุญกิ๋นบุญตานกับคณะศรัทธาต้นงุ่นนะครับ
ท่านนายก อบต. หัวเมือง กันกุ่งรุ่งเรือง อันนี้เป๋นคนโปรด นามสกุลเปิ้นว่าเลียบโลก ได้เป๋นนายกเป๋นผู้นำท้องถิ่น
เข้ากองมาแล้ว เข้ากองมาแล้ว
แถมสละเวลาได้มาร่วมในงาน เปิ้นเป๋นผู้นำท้องที่
สวัสดีเจ้าท่านนายกชำนาญ มาร่วมก๋านร่วมงานวงวานปี้น้อง
ครับ ยินดีกับคณะศรัทธาเนอะนะครับ วันนี้ท่านนายกมากิ๋นมาตานร่วมกั๋นนะครับ
บ้านเฮามีงานบ่เป๋นก๋านเดือดร้อน ศรัทธาปี้น้องว่าอู้ได้ไปเปือง นายกชำนาญเลียบโลก นายก อบต. เขตตำบลหัวเมือง เอ๋ย ท่านเนืองเปิ้นมาเยี่ยมเยียนคุณลุงคุณปู่
นี่ละคนแจ้งต่อไป